สวัสดีนะครับ ก็การดูแลรองเท้าหนังนะครับ กลับมาบ้านนะฮะ ง่ายๆนะครับ ก็ ปัดฝุ่นเขาหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ ตามแบบ พวกซอกนะ อาจจะเรื่องขัดเนี่ยก็ขัดบ้างนะครับ ปัดก่อนนะครับ เสร็จแล้วในส่วนที่ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็คือในส่วนของพื้นนะครับ พื้นเมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบใช่ไหม ปัดก่อนนะฮะ ก่อนจะเก็บก็แปรง นะครับ ปัดพวกเศษฝุ่นเศษหินนะครับ ออก หลายท่านอาจจะไปทำพื้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเกิดพื้นมันยังไม่สึกนะครับ ถึงจุดเนี่ย ก็ใส่ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำนะฮะ อย่างอันเนี้ย ด้านหลังเนี่ย ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องทำพื้นแล้วนะครับ เพราะว่าคู่นี้ใส่มานานมากครับ หลายปีแล้ว ปัดก่อนนะครับ นี่เช่นเดียวกัน เนี่ยแหว่งไปเยอะนะนะครับ จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนนะครับ ซึ่ง รองเท้าจริงๆเนี่ยรองเท้าหนังอ่ะค่อนข้างคุ้มนะครับ ใส่สามารถใส่ได้ นานนะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะที่อยากให้ดูแลกันนะครับ ก็คือเรื่องของทรงนะสังเกตนะครับรองเท้าผมจะ หัวไม่เชิดนะครับ เพราะว่าพอเราใช้เสร็จนะครับ ให้ใส่ ชูฮอนนะครับผม ตัวนี้นะฮะมันจะทำมาจากไม้นะครับ ซึ่ง จะช่วยนะครับ ให้รองเท้าเป็นทรง แล้วก็ อีกอย่างก็จะช่วยให้ ตัว รองเท้าอะครับผม มัน ไม่มีกลิ่นอับนะครับ เพราะว่าตัวไม้เนี่ย มันจะช่วยให้ ตัว กลิ่นหรือความชื้นนะฮะของเท้าเราเนี่ยดูดช่วยดูดนั่นเองนะครับ พวกชูฮอนมีไซส์นะครับ สามารถไปซื้อได้จริงๆในห้างก็มีนะครับ ตามร้านรองเท้าดีๆก็มีนะครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ เป็นการดูแลรักษานะครับ ตัวรองเท้านะครับ ก็มันจะมีสิ่งนี้นะครับผม เป็นโซกาดนะครับ ซึ่งเอาไว้ดูแลนะครับ หนัง ใครมีรองเท้าพื้นหนังนะครับ จะทำให้พื้นหนังเนี่ย ไม่กรอบก็คือเหมือนเป็นบำรุงของตัวพื้นหนังนั่นเองนะครับ จริงๆก็คือ หาผ้านะครับ แล้วก็ ใส่ จริงๆ ก็เป็นพวกผ้านะครับ แล้วก็เช็ดครับผม ก็จะช่วยนะเหมือนทาครีมบำรุงให้เขานะครับ จะได้พื้นจะได้มีการ แบบยืดหยุ่นนะครับที่ดีแล้วก็เสียช้าลงนะไม่แตกนะครับ มีของนะครับซื้อมาก็ต้องรักษากันนะครับ จะได้อยู่กับเราไปนานๆเพราะว่า แน่นอนทุกชิ้นที่เราซื้อนะครับ ย่อมจะเป็นชิ้นที่เราถูกใจเนาะ ก็อยากให้ดูแลกันนะครับ อาจจะไม่ต้องทำทุกครั้งก็ได้นะครับอันนี้แต่ทำบ้าง นะครับ ช่วยยืดอายุขึ้นเยอะเลยครับผม เนี่ยนะครับ เสร็จปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เอารองเท้าเนี่ยเข้าไปเก็บในตู้นะครับ ซึ่งตู้เนี่ยหรือว่ากล่องนะฮะ เลือกที่แบบที่มัน ระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ฝากกันเอาไว้นะครับ จะได้ มีรองเท้าที่ สวยๆดูเป็นทรงใช้กันได้นานๆครับผม